ครับ ผมเด็กชายอิทธิกรประสบแก้วเลขที่11ครับ ผมเด็กชายจักรินทร์ศรีทองเลขที่3ครับ
ผมเด็กชายจักรินทร์สิงห์สุวรรณเลขที่2ครับ
ผมเด็กชายกิติศักดิ์นิจิตเลขที่1ครับ
ผมเด็กชายธนากรใจโลกสูงเลขที่6ครับ
ผมเด็กชายศิลวุฒิ กุสุวรรณเลขที่9
ศิลาวุฒิ
ปัญหาพวกเราคืออะไรครับ
อากาศร้อนและไฟในชุมชนดับทำให้เปิดพัดลมไม่ได้ครับ
แล้วก็การรวบรวมข้อมูลของพวกเราล่ะครับ
คือการทำพัดลมแบบเล็กและการผลิตพัดลมแบบจิ๋วครับ
แล้วองค์ประกอบของเขามีอะไรบ้างครับ
องค์ประกอบคือครับ
ก็
อย่างแรกครับคือใบพัดจากตู้คอมนะครับ คือตัวนี้ครับและสวิตช์ไฟและถ่านและก็กล่องแล้วก็ท่อครับ
โอเคครับสำหรับการทดลองใช้เป็นไงบ้างครับ
ก็เย็นดีครับ
โอเคนะครับ แล้วการนำเสนอพวกเราก็คือ
การนำเสนอผ่านทาง Facebook IG YouTube และสื่อออนไลน์ต่างๆครับ
แต่พวกเราเลือกลงใน YouTube เนาะนะครับ แล้วก็นำ URL ไปทำเป็น QR code เนาะครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ เอาขอบคุณหน่อยครับ
ครับ